พลอย พลอยพรรณ นอนร้องไห้ ป่วยซึมเศร้าไม่มีใครรู้ ผอมจนกระดูกโผล่ ส่งกำลังใจกันเพียบสำหรับพลอย พลอยพรรณได้ออกมาโพสต์รูปภาพนอนร้องไห้ ป่วยซึมเศร้าไม่มีใครรู้ ผอมจนกระดูกโผล่โดยทางด้านพลอย พลอยพรรณได้โพสต์ข้อความเอาไว้ดังนี้ เมื่อช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาพลอยก็เป็นโรคซึมเศร้า ด้วยหลายเรื่องที่รุมเร้าเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่หลังจากกลับมาบินเยอะ ธุรกิจที่ได้เริ่มไว้ช่วงโควิดก็ต้องเป็นอันจบลง เพราะไม่มีเวลาดูแลทำให้มาถึงเรื่องเงินที่รายได้จากตรงนั้นได้หายไปเป็นแสน แต่เราเลือกที่จะเลือกงานที่มั่นคงกว่า เรื่องความรักก็ขึ้นขึ้นลงลงมองไม่เห็นอนาคตพลอยน้ำหนักลดลงไป 10 กิโลภายใน 1 เดือน น้ำหนักจาก 51 กิโล เหลือ 41 กิโล หลายคนถามเข้ามาว่าพลอยมีเคล็ดลับลดน้ำหนักยังไง ตอนนั้นจะตอบว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็ไม่น่าจะดี เลยได้แค่บอกว่าลดอาหารและทำ IF ซึ่งจริงๆแล้วทุกวันที่มองตัวเองในกระจกรู้สึกหดหู่มาก ไปทำงานเครื่องคืนแต่ละครั้งก็อยากจะกรี๊ดออกมาดังๆ ย้อนคิดไปว่าตอนนั้นก็น่าสงสารเพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานกับคนที่มีพลังลบ กับลูกครอบครัวก็รู้สึกเหมือนคนไร้ประโยชน์ ไม่อะไรกับใครทั้งนั้น ทุกเวลาพร้อมร้องไห้ ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากคุยกับใคร อยากทิ้งทุกอย่างให้มันจบๆเลยเริ่มหาที่ยึดเหนี่ยวใจเป็นอันดับแรก เดชะบุญที่ยังมีพระสงฆ์ที่เรานับถือเป็นอย่างมาก ให้โอกาสเราได้เข้าไปสนทนาธรรมด้วยระยะระยะทำให้เวลาเลิกมีอาการจะนึกถึงคำสอนท่านเป็นอย่างแรก ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฝึกที่ดี ที่จะเริ่มฝึกอารมณ์ และจับอารมณ์ตัวเอง และจัดการมันให้ได้ และหลังจากที่ห่างจากสังคมไปนาน ก็เริ่มบังคับตัวเองให้พบปะครอบครัว และเพื่อนฝูงให้มากขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ให้เป็นปกติเหมือนที่เคยเป็น เริ่มพยายามนอนเองโดยที่ไม่พึ่งยา คีนร่างกายให้มากที่สุด ทำสมาธิ ผลคืออาการร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุเริ่มน้อยลง เริ่มกลับมาอยากอาหารมากขึ้น รู้สึกได้ว่าอารมณ์กลับมาคงที่ วันนี้ที่มาโพสต์เพราะจริงๆปัญหาเก่าก็ยังมีอยู่แทบจะครบแหละ แต่เราเริ่มที่จะแยกแยะได้ แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน ไม่หมกมุ่นกับความรู้สึกแย่ๆที่เป็นผังผืด กล้าเผชิญหน้าและกลั่นกรองความรู้สึกออกมาได้ดีขึ้น เลยอยากจะมาให้กำลังใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้าพลอยอาจจะไม่ได้อาการหนักเหมือนคุณ แต่พลอยเชื่อว่าพลังแห่งการรักษาตนเองสำคัญที่สุด เรายังมีโลกสวยๆ คนดีๆ ที่รักเรามากมาย ไม่มีใครมากอดเรา เรากอดตัวเอง จะร้องไห้กับตุ๊กตาแบบที่พลอยทำก็ได้ ถ้าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้มันก็ต้องดีขึ้นไปอีก เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ